สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีแก้เสียงเสียงเบลอเสียงไม่ชัดนะครับของ Radtel RT83 นะครับ สาเหตุที่เสียงมันไม่ชัดนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวอมานะครับ
Test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แบบมันจะเบลอๆไม่ชัดแบบนี้นะครับ สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันติด Scramble นะครับ ก็คือหมายความว่าเสียงรบกวนนะครับ เวลาจะไปรบกวนคนอื่นนี่นะครับเราใส่ Scrambler นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะจำเสียงเราไม่ได้นะครับนี่คือเสียงของ Scrambler นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาปิดนะครับ ปิดก็คือกดเมนูครับ เมนู มาเมนู 20 เมนูนี้เลยนะครับ นี่ครับ เมนู Scramble นี่ครับ เนี่ย เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ เสียง Scramble นี่มันมีเยอะเสียง มีประมาณ 8 เสียงนะครับ นี่ครับ เวลาเราวอออกไป มันก็จะไม่เป็นเสียงของเรานะครับ มันก็จะเป็นเสียงเบลอๆแตกๆ แหบๆ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือเสียงของ Scramble นะครับ ทีนี้เราปิดเสียงนะครับ ปิด ให้กดเป็น off นะครับ เป็น off เสร็จแล้วกดปุ๊บ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาลองวอดูนะครับ
Test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เห็นไหมครับ ใสปิ้งเลยนะครับ ทีนี้ นี่ครับ มีบางท่านนะครับโทรมาถามว่าเครื่องผมเสียไหม ทำไมเสียงมันเบลอ เสียงมันแตกนะครับ ที่จริงแล้วมันไม่เสียนะครับ เพราะว่าเขาเปิดระบบ Scramble นั่นเองนะครับ อันนี้ผมบอกไว้นะครับ อย่าเอาไปรบกวนใครนะครับ นะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ ถ้าวอของเราเสียงแตก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นเสียงแตก เสียงเบลอ เสียงแหบๆ แบบนี้นะครับ ให้มาปิดที่ Scrambler นะครับ กับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ